สวัสดีครับ สวัสดีนะครับชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับได้หลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็พามาชมนะครับอีกหนึ่งแท่นนะครับ เป็น power ของหน้าทองนะครับ หน้าทองไฟวนนะครับ หน้าทองไฟวนนะครับ 1000A นะครับของประดิษฐ์เจริญซาวหน้าทองนะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ วันนี้นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ใช้งานปกตินะครับ 18 4 ดอกได้สบายนะครับ 21 4 ดอกได้สบายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้แค่ 4 ดอกนะครับ เพราะว่าเป็นโมโนนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ อันนี้คราบนะครับ ไม่ใช่สนิมนะครับ อันนี้คราบนะครับ หน้าทองไฟวนนะครับ แวบเข้ามาชมได้นะครับ ไฟก็ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ของตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมปกติเราแล้วครับนี่ครับ สัญญาณเข้าก็เป็นแจ็คโฟนหรือเอกวาก็ได้นะครับ ลูกค้านะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็นขั้วนะครับ สัญญาณออกจะเป็นขั้วนะครับ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์นะครับ ใครที่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ สภาพนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ หน้าทองไฟวนนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ ในตำนานนะครับ ใครที่จะเอาไปขับกลางนะครับ ขับกลางขับแหลมขับป้องนะครับ ได้หมดนะครับ หรือจะขับเบสก็ได้เช่นกันนะครับ ขับเบสก็4ดอกนะครับ ขับเบสก็4ดอกนะครับ ได้สบายนะครับ ฝาหลังก็ยังโอเคอยู่นะครับ มาดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หม้อแปลงก็โหลูกใหญ่เริ่มเทิมนะครับหม้อแปลง ซ้ายขวา หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นของหม้อดันนะครับ เฟสนะครับ เฟสจะเป็น K176 นะครับ เฟสนะครับ เฟสตัวนี้จะเป็น K176 J56 นะครับ K176 J56 นะครับ ใช้งานปกตินะครับ คาปาก็6ตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับ ของดีหายากนะครับ ของหายากนะครับ แรงนะครับ แรงยิ่งร้อนยิ่งแรงนะครับ ยิ่งร้อนยิ่งแรงนะครับพัดลมตัวเดียวพอนะครับ พัดลมเขาใช้ตัวเดียวนะครับ นี่ครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับขับ18ได้4ดอก21 4ดอกนะครับ งานเครื่องไฟนะครับ ได้หมดนะครับ เปิดเพลงนะครับ ตู้กระแทกล่างกระแทกข้างกระแทกหน้าได้หมดนะครับ4ดอกได้สบายนะครับ 1,000 วัตต์ของ ประดิษฐ์นะครับ หน้าทองนะครับ ไฟวน K176 นะครับ ตัวนี้นะครับเสนอในราคาอยู่ที่นะครับ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทนะครับ จะเป็น K176 นะ แต่ถ้ามันเป็นโกซีรีอะไรก็จะถูกลงหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็จะเป็น K176 นะครับ ก็ราคานะครับ เจ้าของเขาขายมาก็อาจจะ ถือว่าสูงนะครับ เพราะว่า ของหายากนะครับ ลูกค้านะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่กำลังมองหานะครับ จัดได้เลยนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ทุกอย่างนะครับ test เรียบร้อยอะไรทุกอย่างนะครับ14,000 บาทนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ จะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ไม่สะดวกมานะครับ เหนือใต้ออกตกกลางนะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อีสานเหนือได้หมด ผม ส่งให้ได้หมดนะครับ ก็รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าจะปีใหม่ก็จะของ นะครับ ปีใหม่ของก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็รีบสั่งจองนะครับ เปิดปีใหม่ได้นะครับนี่ครับ ไฟวนใช้งานปกตินะครับใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้เลยนะครับ14,000 บาทนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ไม่สะดวกมานะครับ ผมก็ส่งให้ได้เลยนะครับทักเข้ามาได้นะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ อยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมาส่งให้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมมีตัวตนนะครับ ผมมีตัวตนนะครับ เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับ ผมมีตัวตนนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงนะครับ ผมต่อก็ จากโทรศัพท์เข้า power เลยนะครับ ไม่ได้ผ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฟังเสียง ของแกเลยนะครับ โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ ผมเปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งเดียวนะครับ สัญญาณเข้านะครับ จากบลูทูธเข้าเครื่องเลยนะครับ นะครับ ครับเร่งแค่9 โมงนะครับเนี่ย นะครับพี่ใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ของประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ หน้าทองนะครับ ไฟวน K176 นะครับ 14,000 บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ 0837398945 นะครับ ลูกค้าส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีแค่แท่นเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ของหายากนะครับ ปีนี้ผมได้จับอยู่ประมาณ 2-3 แท่นนะครับ 365 วันนะครับ จับได้แค่ 3 แท่นนะครับ ของหายากมากนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ 14,000 บาทนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ